สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าตาชนบทมาแล้วมาทำไมมาทำไมเพื่อนๆ <laughs> นี่วันนี้ได้นี่แหละ เขาเรียกว่าอะไรนะ ผัก หลังจากที่ยายตากลับมาจากเมืองไทยนี่ปลูกได้กินแล้วเขาเรียกอะไรนะขึ้นช่ายขึ้นช่าย ขุดมาจากเมืองไทย <laughs> ขุดมาจากเมืองไทย อันนี้จะรอดไหมเนี่ย อาจจะรอดนะ นี่ วันนี้เมนูยำลูกชิ้น ต้นหอมเอา ยายไปจะออกเอาไปไว้ข้างนอกยังไม่ได้เอาออกไปต้นหอมอยู่ข้างนอกได้อยู่ เนาะเห็นไหมข้างในมันอ่อน วันนี้เมนูยำลูกชิ้นนะคะนี่ไป เห็นไหม ขึ้นช่ายก็ได้กินแล้ว สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้ามาหลังจากที่เราไปเก็บขึ้นช่ายมาหั่นเรียบร้อยแล้วเราก็ทำเมนูยำลูกชิ้นนะคะขณะนี้เป็นเวลา บ่ายสองแล้วนะคะบ่ายสอง ยังไม่ได้รับประทานอาหารเลยบ่ายสอง นะ ไม่มีอะไรมากยำเยตะก็นี่แหละ ใส่ เรียกอะไรนะ พริก ยำกินกับข้าวนะ ง่ายๆนิดเดียวเนาะยำมีอะไรมั่ง มะนาวเห็นไหม จิบจัดจิบจัด เอารถไหนก็ รถเบนซ์รถอะไรก็ใส่เข้าไปแล้วแต่เรา จะเอารถเบนซ์รถมอเตอร์ไซค์รถ10 ล้อก็เอาไป น้ำปลา น้ำตาล ผงชูรส บางคนก็ใส่น้ำกระเทียมดองกระเทียมดองอะไรก็มีก็ใส่เข้าไปไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะ ต้นหอมผักชี ขึ้นช่าย แค่นี้ก็ เรียบสมันตันแล้วเนาะ อุ้ย อะไรเนาะ เรียบสมันตันลูกชิ้น โอ้ยไม่เปรี้ยว เผ็ดเลยนี่ใส่พริกตั้ง11เม็ด ได้เรียบร้อยพรวดพลาดพรึบ กินกับข้าว ยำใส่วุ้นเส้นวุ้นอะไรก็อร่อยนะวุ้นเส้นไม่มีก็ไม่ต้องใส่ เสร็จแล้วเพื่อนๆ เฮ้ยอันนี้ลบ ยำลูกชิ้นนะคะลูกชิ้นสดสด ฝีมือเราเอง ฝีมือคนชนบทนะคะ มา เดี๋ยวกินกันเดี๋ยวไปกินกัน แทนแทนแทน เห็นไหม นี่ ชิ้นชิ้นชิ้น น่ากินเนาะไปไปกินกันไป ทีนี้ก็มากินกัน หิวหิวหิวมาเด้อมาทีไรหิวทุกทีบ่ายสองพอดีเดะเลยเพื่อนๆ <laughs> นี่ดีนะที่ว่าเขา เลื่อนนาฬิกาเดินหน้า1 ชั่วโมง ไม่งั้นตอนนี้บ่ายสองเป็นเวลาที่ยายไลฟ์สดแล้วบ่ายสองก็2 ทุ่มที่เมืองไทยเนาะ แต่ตอนนี้ ที่เมืองไทย1 ทุ่ม แล้ว ผักชีผักชี กระเทียมปลาอร่อยไหมดูก่อน กระเทียมปลากับยำ อร่อยเบิร์ดสุดแนว <laughs> มาเด้อ แซ่บอีหลี กินหมูเยอะแล้วยายนะวันก่อนเมื่อวานก็หมู ตกครก รสจัดมากเลย วันนี้อากาศดีดีเพื่อนๆ หอมขึ้นช่าย ซดน้ำยำ เผ็ด ใส่พริกมา11 เม็ด เดี๋ยวกินข้าวเสร็จไปตัดผมให้พี่มึน พี่มึนให้ตัดผมให้ วันนั้นเอาหัวผักมา ซื้อหัวผักมาหัวหนึ่งเห็นไหม ยังไม่ได้ตำเลย ข้าวใหญ่นะข้าวหอมมะลิ แต่ถ้าหุงไว้ แล้วเอามาอุ่น มันจะติดกันมันจะเหนียว ย้อนไปผัดน้ำมันหอยอีก ถ้าผัดแล้วมันจะยุบเนาะมันจะไม่เยอะ แซ่บ แค่นี้แหละเพื่อนๆ เมี่ยง คิดถึงคิดถึงคิดถึง